สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถคันหนึ่งไฟตาสีฟ้าฟ้าเหลือบฟ้าฟ้าเนี่ยเราก็รู้อยู่เลยนะครับว่ามันเป็นรถอะไรนะครับ ไฟตาเหลือบสีฟ้าเนี่ยแสดงว่ามันเป็นรถไฮบริดนะ ส่วนใหญ่นะสีเหลือบฟ้าฟ้าเนี่ยจะเป็นรถไฮบริดพวกสัญลักษณ์ประมาณนี้นะแล้วค่ายนี้เนี่ยของโตโยต้าเนี่ยเขาทำไฮบริดมานานนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเอ่อ เรื่องสมรรถนะเรื่องความแน่นอนของระบบของเขาเนี่ยชัวร์นะครับ ดีที่สุด ในทุกทุกยี่ห้อนะครับโตโยต้านะครับถ้าเป็นไฮบริดณปัจจุบันนี้นะครับ อี วี บางตัวยังกลัวเขาเลยนะมาดูกันว่าโอเคคันนี้ ดียังไงสวยยังไงนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Corolla Cross นะครับเป็นรุ่น Hybrid Premium ปีเนี่ยได้ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ สองพันยี่สิบสาม เป็นตัว Hybrid Premium นะครับ หน้าตาก็โอเคได้ไฟหน้าเนี่ยโคมสีฟ้าด้านในนะครับ พวกกระจังหน้าเนี่ยก็จะได้เป็นกระจังหน้ารังผึ้งอันใหญ่เลยนะครับ จะได้เป็นสีเทาด้านๆนะฮะ เทาด้านๆ ก็จะเป็นสีเทาเข้มๆตกใจหมดอ่ะฮะ แล้วก็กริลด้านหน้าด้านล่างเนี่ยนะฮะจะเป็นสีดำด้านนะฮะ มีสปอตไลท์ดวงเล็กๆ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟตาเองเนี่ยได้ไฟตาโปรเจคเตอร์นะฮะ ไฟตาโปรเจคเตอร์ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันได้ออปชันอะไรบ้างหรือสภาพเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นขาวมุกนะฮะ ล้อเนี่ยได้เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ยางได้เป็นยางมิชลินนะครับ ดอกหนาๆกันไปเลยนะครับ ยางได้ปี ยี่สิบสาม นะฮะ ยางคู่ตัวของเขานะ ปี ยี่สิบสาม นะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เนี่ย อ่า เป็นคอร์สเนี่ย นะฮะ Corolla Cross เนี่ยก็จะได้คิ้วพลาสติกนะครับ คิ้วพลาสติก เป็นคิ้วโป่งล้อเนี่ยทั้งสี่ สี่ล้อมานะครับ กาบข้างเนี่ยจะเป็นกาบข้างเป็นสีดำด้าน เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ เปิดประตูออกมามันจะอยู่คู่ประตูออกมาอย่างนี้นะครับ ลงรถขึ้นรถเนี่ยก็จะไม่เปื้อนนะครับ ไม่ต้องมีบันได ผมว่ารถสไตล์เอ่อ เอส ยู วี ขนาดเกือบกลางๆ เล็กๆประมาณนี้เนี่ยมันไม่ไม่ต้องมีบันไดหรอก เพราะว่ามันไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาดูข้างในนะครับ มาดูข้างในว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ข้างในเนี่ยเรื่องซีลประตูเรื่องเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ของเดิมนะฮะ ของเดิมติดรถนะครับ ของเดิมๆเขาเลยนะฮะ แล้วตัวพรีเมียมเนี่ยได้สีนี้เนี่ยโอ้โหผมโคตรชอบเลยผมว่าสวยนะฮะ ได้เป็นสีดำตัดกับสีออกโทน เลือดหมูเลือดหมูหน่อยเนี่ยสวยงามนะครับ แล้วเบาะเบาะก็จะเป็นสีออกโทนเลือดหมูเนี่ยเบาะได้เป็นหนังแท้นะครับ แล้วก็พวกคอนโซลเนี่ยก็สี ตัดกันสลับกันนะครับ ดูสวยงามดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ย เบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้านคนขับเท่านั้นนะฮะ เบาะคนนั่งเนี่ยจะได้เป็นเบาะแมนนวลนะฮะ ปรับแมนนวลนะฮะ อ่า ก็มีเอ่อมีจอมีอะไรเรียบร้อยพวกคู่คู่มือคู่มือเนี่ยอยู่ครบเรียบร้อยนะฮะเอาให้ดูอ่ะว่าว่าว่าเรามีอะไรกันบ้างนะมีคู่มือคู่มือการใช้รถนะครับ อ่าคู่มือรับประกันคุณภาพนะคู่มือถุงลมนะครับอันนี้ Toyota T-Connect นะครับแล้วก็อันนี้ตัว คู่มือการใช้เครื่องเสียงนะครับมีครบเรียบร้อยเลยอ่ะ โอเคอ่ะฮะ อ่าพอคุณลูกค้าท่านใดเนี่ยเอาเอาไปดูเนี่ยก็จะสามารถศึกษาจากคู่มือตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันบางทีรายละเอียดเล็กๆเอ่อเล็กน้อยปลีกย่อยอะไรตรงไหนเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยก็ดูจากตรงนั้นได้เช่นกันอ่ะโอเคมีสำเนาทะเบียนเรียบร้อยครับเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้มีเล่มให้ดูแล้วด้วยอ่ะสำเนาทะเบียนปียี่สิบสามฮะปียี่สิบสาม เดี๋ยวหยิบเล่มให้ดูเลยก็กันนะ โอเคอันนี้อ๋ออันนี้มีมีรายละเอียดการไปเช็ค ถ่ายน้ำมันเหลวมาเรียบร้อยนะครับอันนี้มีรายละเอียดการเช็คระยะเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ เล่มทะเบียนอ่ะ เล่มทะเบียนให้ดูนะครับ ปีสองพันยี่สิบสามนะครับจดกันยาหกหกอ่ะ มีเล่มทะเบียนครบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดซื้อเงินสดนี้สามารถโอนได้ทันทีนะถ่ายน้ำเครื่องล่าสุดที่ศูนย์แล้ว หกหมื่นแปดพัน โลนะครับ แล้วก็มีอ่ามีตัวนี้เลยตัวนี้ที่สำคัญนะมี รายงานการตรวจสภาพนะฮะตรวจสภาพรถยนต์นะครับ ตรวจสภาพรถยนต์นี่ เกรดห้าดาวห้าดาวห้าดาวเห็นไหมฮะเวลาตรวจสภาพรถยนต์เนี่ยเขาบอกหมดทุกอย่างเลยนะครับนี่ เวลาเปิดมาดูเนี่ยอะฮะ เวลาคุณลูกค้ามาดูเนี่ยเปิดมาดูเนี่ยเขาจะบ่งบอกสภาพให้หมดทุกอย่างโอเคสภาพภายนอกเป็นไงได้ห้าดาวนะเอ่อตรงบังโคลนหน้าซ้ายก็คือแก้มซ้ายเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าด้านหน้าซ้ายนะครับล้อแม็กเป็นไงบ้างฝาครอบล้อเป็นไงบ้างเขาบอกหมดทุกอย่างเลยฮะประตูหน้าซ้ายสเกิร์ต ประตูหลังซ้ายโอ้ บอกละเอียดมากเลยฮะหลังคงหลังคาฝาปิดท้ายเนี่ยอ่าฝาโปรงหน้าเนี่ยโอ้รายงาน รายงานละเอียดกว่าผมรายงานด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มีข้างในข้างในก็บอกอีกพวงมาลัยเบาะนั่งนะครับประตูเป็นยังไงมีเบาะมีมีบอกรายละเอียดพร้อมด้วยรูปประกอบนะครับอ่าได้ห้าดาวหรือได้กี่ดาวเนี่ยเขาจะสรุปสภาพโดยรวมมาเลยเวลาคุณลูกค้ามาดูเนี่ยมาดูเนี่ยผมว่ามาดูแค่ใบนี้เนี่ยก็สบายใจไปได้อย่างแล้วก็บริษัทที่ตรวจสภาพเนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นมาเลยนะครับเราเรียกให้เขามาตรวจสภาพเราเสียค่าตรวจสภาพให้เขาแล้วเอาใบตรวจสภาพเนี่ยเราเอาไปยื่นธนาคารยื่นกับแบงค์เนี่ยเพื่อให้แบงค์เนี่ยเขารู้ว่ารถสภาพนั้นๆเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรแบงค์เขาก็จะดูสภาพให้ประกอบกับการพิจารณาสินเชื่อด้วยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น เป็นข้อมูลนะฮะข้อมูลที่ให้ลูกค้าดูดูสภาพรถดูรายละเอียดได้นะฮะข้อมูลทุกพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะที่ผมนะครับคุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทนี้เนี่ยก็ไปดูสภาพได้เลยเพราะฉะนั้นมันเป็นการการันตีได้ส่วนหนึ่งว่ารถสภาพคันนั้นๆจะเป็นอย่างไรนะครับอ่าผมเองเนี่ยผมในฐานะของเจ้าของนะฮะในฐานะของเจ้าของ KRsmartCar เนี่ยผมเองผมก็อยากจะรีวิวนะครับอยากจะอธิบายสภาพนะฮะอธิบายสภาพให้คุณลูกค้าดูให้ชัดเจน ทุกๆจุดนะครับทุกๆจุดให้เห็นชัดเจนว่าเป็นยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางที ลูกค้าบางท่านนี่ก็อาจจะมองอ้าวก็เฮ้ยเจ้าของนี่ว่าเจ้าของยังไงก็รีวิว ยังไงคุณก็จะบอกว่าดีทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะให้ดูประกอบกันเราก็โอเคดูผมส่วนหนึ่งดูผมส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาดูบริษัทตรวจสภาพด้วยประกอบกันไปผมว่าตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าจะได้ประโยชน์ที่สุดนะฮะ อ่ะโอเคเรามาดูกันตรงนี้ครับมาดูกันประตูหลังครับประตูหลังว่าเป็นยังไงบ้างนะประตูหลังมาดูเช่นกันว่าซีลกาวเห็นไหมฮะซีลกาวของบริษัทจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับครบเรียบร้อยนะครับพวกรอยอะไรต่างๆพวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบเรียบร้อยนะฮะแล้วก็มาดูภายในนะฮะ ภายในเนี่ยเรื่องเบาะนั่งนะฮะเบาะนั่งเนี่ยก็สะอาดสมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์ดีไม่ขาดไม่ ไม่ขาดไม่ย่นไม่ถลอกไม่อะไรแต่อย่างใดนะครับแอร์หลังมีครบเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี ออกมาให้ผู้ใช้ด้านหลังนะฮะผู้นั่งด้านหลังเนี่ยผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยต่อสาย ยู เอส บี ได้อีกสองท่านไว้เชื่อมเชื่อมโทรศัพท์ไว้ชาร์จโทรศัพท์กันได้นะครับอ่า อ่ะมาดูตรงด้านหลังนะครับเช่นเคยนะฮะถ้าเป็นโลโก้สีประมาณนี้เห็นไหมฮะว่าถ้าเป็นโลโก้สีฟ้าๆเนี่ยก็คือรถที่ใช้พลังงานสะอาดนะฮะ เป็นตัวไฮบริดนะครับไฮบริดจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นสีแดงขาวนะฮะตัดด้วยขอบดำข้างบนนะครับของ Corolla Cross นะฮะถ้าเกิดว่าเป็น Cross รุ่นปกติไม่ใช่ จี อาร์ จะเป็นสีนี้นะฮะจะเป็นสีนี้เลยนะไล่ฝ้ากระจกหลังมีครบเรียบร้อยนะครับอ่า ตัวนี้ไอ้ปัดน้ำฝนอันหลังก็มีครบเรียบร้อยครับผมอ่าเรามาดูข้างในนะอ่าสัญลักษณ์ไฮบริดมีครบเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยอ่ะ แตะเบาๆก็ จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้ายกขึ้นเองนะฮะยกขึ้นเองอัตโนมัตินะกดก็ปิดมาเบาๆอย่างนี้อ่ะให้ดูว่าปิดเปิดอะไรสมบูรณ์ดีไหมครับนะครับ อ่า กล้องหลังมีให้ครบเรียบร้อยนะฮะอ่ะแค่ <coughs> แค่แตะเบาๆเนี่ยก็ขึ้นละ นะครับ เรามาดูด้านท้ายว่าโอเคห้องด้านท้ายเนี่ยห้องสัมภาระเนี่ยกว้างขวางอะไรแค่ไหนเนี่ยฮะเห็นไหมห้องสัมภาระเนี่ยกว้างขวางนะฮะสะอาดสะอ้านนะตรงนี้เนี่ยใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆผมว่าลูกค้าใส่สัมภาระอะไรเนี่ยได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะอ่ารถเป็นสไตล์ SUV นะฮะ SUV แบบนี้มันก็ดีไปอย่างที่ด้านท้ายเนี่ยมันไม่เตี้ยจนเกินไปเวลายกของใส่มาเนี่ยผมว่ามันพอดีพอดีนะครับแล้วก็มีแผ่นปิดบังสายตาตรงนี้ด้วยเรียบร้อยนะฮะดึงดึงมาปิดอย่างนี้ได้นะครับดึงมาปิดอ่า ปิดอย่างนี้ปล่อยอ่ะก็จะบังสายตาคนเอ่อด้านนอกก็อาจจะมองไม่เห็นตรงนี้คนด้านในเองเนี่ยก็ไม่เห็นตรงนี้เนี่ยอ่า ปึ๊บแผ่นนี้สามารถถอดเก็บได้นะครับถอดเก็บได้แล้วเบาะเองเนี่ย เบาะเองก็จะพับได้นะครับพับได้เป็นหกสิบ สี่สิบสามารถพับตรงนู้นได้นะครับเราจะใส่ของอะไรที่มันยาวๆลงไปเราก็พับเบาะลงไปพับลงเบาะลงไปก็ใช้วางของได้นะครับอ่ะมาดูข้างในมาดูโอ้ก็สะอาดสะอ้านนะอ่าไม่สกปรกไม่อะไรเลยเนี่ยโอ้โหเจ้าของเดิมนี่ต้องชมว่าเจ้าของเดิมนี่ใช้มารักษามากๆนะครับชุดอ่าชุดปะยางนะฮะชุดปะยางชุดเติมลมอะไรเนี่ยมีครบเรียบร้อยนะครับเหล็กลากรถแม่แรงนะครับอะไรมีครบเรียบร้อย เหมือนยังไม่เคยใช้ด้วยซ้ำไป นะครับมีครบทุกอย่างนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ก้อนไล่เรียงว่า รอยเม็ดอาร์คเป็นยังไงบ้างนะครับรอยรอยเม็ดอาร์คด้านท้ายเนี่ยนะฮะด้านท้ายปึ้งปึ้งเม็ดอาร์คหนึ่ง สอง สามเม็ดอาร์คอยู่ครบเรียบร้อยนะฮะครบเรียบร้อยน็อตฝาท้ายครบเรียบร้อยนะครับอ่า อ่า ไม่มีร่องรอยนะครับไม่มีร่องรอยการไขการอะไรนะกาวฝาท้ายก็เรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับไฟท้ายไม่มีบิ่นไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับอ่า กาวฝาท้ายก็เช่นกันนะฮะ กาวฝาท้ายก็ครบเรียบร้อยนะอันนี้ปุ่มปุ่มปิดเปิดนะปุ่มปิดเปิดฝาฝาท้ายนะครับตรงนี้ปิดเปิดแล้วถ้าเกิดไอ้ตรงมีกุญแจล็อกเนี่ยถ้าเรากดปิดลงไปก็คือรถจะล็อกไปด้วยนะครับล็อกไปด้วยเลยทีเดียวอ่า โอเคมาด้านนี้นะครับ ตรงไฟท้ายเนี่ยสังเกตก็จะมีสัญลักษณ์ Corolla Cross อยู่ด้วยเห็นไหมฮะอ่าเขาก็จะแทรกมา Corolla Cross รวมทั้งถึงตรงนี้นะครับคิ้วโครเมียมนะครับ Corolla Cross ก็มีมาให้อันนี้นะครับอันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยใส่กันฝนมาให้เรียบร้อย นะ นะครับ มาว่ากันเรื่องเรื่องสีนะครับเรื่องความหนานะครับนี่ ไม่มีหนาเลยนะครับบางๆทั้งคันนะครับแล้วก็ โดยรวมเนี่ยนะครับสภาพสีสันเองเนี่ยถือว่าเป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะครับรถคันนี้ไม่ได้มีแต่งสีไม่ได้มีอะไรเลยนะครับรถเดิมๆเลยนะฮะล้อเลอก็ยังสวยมากไม่มีร่องรอยนะฮะ ยางก็มิชลินนะ อ่า เรามาลองดูว่าโอเค รถไซส์ขนาดนี้ถ้าสมมุติว่านั่งด้านหลังนะครับ นั่งด้านหลังเนี่ย จะลำบากไหมอ่า นั่นนั่งหลังนี่ legroom อะไรเหลือเยอะเลยนะเนี่ยอ่ะฮะ อ่าความสูงเนี่ย ผมว่าโอเคนั่งสบายนะครับนั่งสบายแล้วก็เบาะข้างหลังเนี่ย ปรับเอนได้อีกหนึ่งระดับนะครับแล้วแต่ว่าใครใครชอบชอบนั่งแบบไหนเนี่ยปรับได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มี ที่ใส่ของด้านหลังของเบาะผู้โดยสารนะครับส่วนด้านนี้ไม่มีนะครับที่วางแก้วมีด้านนี้นะครับอ่า แล้วก็อ่ะไหนๆมาเปิดประตูแล้วเดี๋ยวให้ให้มาดูตรงนี้ครับว่าโอเคเรื่อง เรื่องน็อตบานพับประตูเป็นยังไงบ้างน็อตบานพับประตูเนี่ยไม่มีร่องไม่มีรอยเห็นไหมฮะรถไม่มีถอดนะครับร่องรอยการถอดน็อตอะไรเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสบายใจได้เรื่อง ประวัติเรื่องตำหนิอะไรเนี้ย นะฮะไม่มีปัญหาอ่า นี่นั่งได้สบายเห็นไหมฮะ อ่ะมา มาถึงทางคนขับครับผม ทางคนขับว่า เป็นยังไงกันบ้างอืม วงพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นหนังแท้นะครับได้เป็นหนังแท้เลยนะเลขไมล์เนี่ย เลขไมล์หกหมื่นแปดพันโลนะครับเลขไมล์หกหมื่นแปดพันโลเท่านั้นนะครับ วงได้หนังแท้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ cruise control เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้อ่ะฮะ อ่ะปรับได้สี่ทิศทางครับพวงมาลัยนะอ่า จอก็เป็นอ่าโตโยต้าเรียบร้อยของโตโยต้าเขาเองเลยนะครับ อันนี้แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะอ่าควบคุมนะฮะควบคุมแอร์นะจะเป็นอันนี้ควบคุมลมนะฮะอ่า off ตรงนี้นะอ่า แอร์แยกเป็นอิสระซ้ายขวาได้นะครับอ่าบางทีบางทีสมมุติบอกว่า คนขับอยากได้อย่างหนึ่งอ่ะคนขับอยากได้ ร้อนกว่าอ่าคนนั่งอยากได้เย็นกว่าอย่างเงี้ยก็แยกกันไปได้เหมือนกันนะอันเนี้ยอันนี้ก็คือใช้ได้นะครับแยกกันไปแยกอิสระซ้ายขวานะครับแล้วก็อันนี้มีใบเช็คระยะมาให้เรียบร้อยแล้วว่าโอเคเขาเขาไปเช็คระยะมาที่ หกหมื่นแปดพัน โลนะฮะก็คือเราไปเช็คระยะมาให้เรียบร้อยแล้วครั้งต่อไปลูกค้าเนี่ยก็จะไปเช็คระยะที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะครับอ่า อ่ะมาดู อ่า ม่านบังแดดสีเทาเข้มนะครับสีเทาเข้มผมว่าเนี่ย ผมชอบนะไอสไตล์ พวกอุปกรณ์ข้างในเป็นสีเข้มๆผมว่ามันสะอาดสะอ้านแล้วก็มันไม่เลอะเทอะง่ายมีเอ่อมีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟนะครับแล้วก็มีทั้งสองด้านเลยนะอันเนี้ยอ่า ครบเรียบร้อยนะ อ่า ไฟครบเรียบร้อยนะฮะอ่า กระจกครบเรียบร้อยนะฮะหลังคงหลังคาหลังคาเนี่ยแต่งโทนเป็นเป็นสีดำนะครับสีดำก็ดูดีนะครับดูดีดู ดูขรึมดีนะฮะอ่าพวกคอนโซลคอนโซลเนี่ยนะดู ไม่มีริ้วรอยอะไรแต่อย่างใดนะครับวงพวงมาลัย ก็เหมือนกันนะวงพวงมาลัยเนี่ยก็ยังสภาพดูดีมากๆนะฮะดูดีมากๆเลยนะ ข้างในนี้มีที่วางแก้วอยู่สองจุดนะครับอ่า ข้างในนี้ยังมีที่ไว้ของอีกหน่อยนึงนะครับ อ่าตรงนี้มีไดโหมดเรียบร้อยนะครับไดโหมดก็จะแยกแยกเป็นโหมดไปว่าโอเคจะปรับเป็นโหมดอะไรเป็น power เป็นเอ่อ eco เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่านี่ ไดโหมดก็จะปรับได้ นะครับเลือกเลือกวิธีการขับว่าจะขับแบบไหนขับแบบประหยัดหรือขับแบบ อ่า แรงกว่าสปอร์ตกว่าก็ว่ากันไปนะครับตรงคอนโซลกลางนี่ก็สวยนะฮะอันเนี้ยแต่งแต่งด้วยสีดำเงานะครับแลบกับสี บอลเงินนะครับอ่ะฮะดูสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่ได้บอกเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นรอยอะไรไม่ใช่นะครับมันเป็นพลาสติกที่เขายังไม่ได้แกะ นะครับมันก็เลยเลยดูเหมือนว่าจะเป็นรอยด่างๆนะพลาสติกยังไม่แกะนะฮะ อ่าเขายังไม่ได้แกะจากเจ้าของเดิมมานะครับอ่าโอเคเรามาดูกันข้างหน้าว่าข้างหน้าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ข้างหน้าเนี่ยอ่ะมาไล่เรียงกันตั้งแต่น็อตฝากระโปรงน็อตฝาโปรงไม่ได้ถอดนะฮะของเดิมๆเลยกาวฝาโปรงก็ของเดิมนะฮะอ่ะฮะ แล้วก็สติกเกอร์อะไรต่างๆนี่อยู่ครบเรียบร้อยนะครับ รูอ่าซีลกาวฝากระโปรงเนี่ยของเดิมๆเลยแล้วก็มาดูพวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะฮะเม็ดอาร์คอะไรต่างๆพวกนี้นี่ก็ของเดิมๆของเขานะฮะอ่า นี่มาดูพวก พวกนี้เลยฮะนี่อ่ามาให้ดูตรงนี้อย่างหนึ่งเนี่ยอย่างอย่างพวกนี้นะฮะพวกนี้เนี่ยเป็นเป็นจุดที่ว่ายึด ตัวคานซับแรงด้านหน้านะฮะถ้าเกิดบอกว่ารถมันมีกระแทกมานะฮะหรือว่าง่ายๆเลยว่าไปกระแทกอะไรมาหรือว่า เออไปชนอะไรมาเอาแค่ด้านล่างก็พอไม่ต้องด้านบนด้านล่างเนี่ยคานซับแรงตรงนี้เนี่ยมันจะซับแรงไปแล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าเขาถอดนะฮะถอดพวกน็อตอะไรพวกนู้นนะฮะถอดพวกน็อตพวกนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนคานซับแรงด้านหน้าเนี่ยมันจะมีรอยถอดน็อตพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณลูกค้าดูได้เลยนะฮะว่าถ้ามีถอดอะไรพวกนี้เนี่ยก็แสดงว่าอ่ะโอเคมันอาจจะมีกระแทกด้านหน้ามาบ้างอะไรมาบ้างนะฮะหรือถึงถึงมีรอยถอดนะฮะแต่อันนี้เนี่ยไม่ได้มีรอยถอดอะไรแต่อย่างใดนะฮะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าสวยใสนะครับไร้ที่ตินะครับอ่า สติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยอยู่ครบเรียบร้อยนะฮะพวกนี้นะน็อตเนิร์ดไม่มีถอดเห็นไหมฮะอ่าหมุดหมุดไม่มีถอดน็อตเนี่ยเหมือนกันนะฮะไม่มีถอดอะไรเลยนะแล้วก็มาดูห้องเครื่องเนี่ยโอ้โห นะ ใส บอกว่าใสวิ้งวิ้งเลยครับน็อตแต่ละตัวนะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่ารถเนี่ยเอ่อ เครื่องเขาอะไรภายในเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะฮะไม่มีทรุดโทรมไม่มีอะไรนะอ่าสบายใจได้คันนี้นะ คันนี้เนี่ย ถามว่ารถปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะไม่ไม่อาจจะเยอะนิดนึง หกหมื่นแปดพัน โลแต่สภาพเนี่ยนิ่งๆเลยนางฟ้าเลยนะฮะสภาพนางฟ้าเลยนะปี สองพันยี่สิบสาม Corolla Cross นะครับเป็นตัว Hybrid Premium นะครับ Hybrid Premium เนี่ยผมให้ราคาพิเศษเลยนะจากราคาเต็ม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้ลูกค้าท่านใดดูคลิปนี้อยู่นะครับให้ราคาที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อ KRsmartCar ได้ทุกช่องทางเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ